ครับวันนี้ ที่สะพานบ้านหนองบัวงามบ้านทุ่งสว่างนะครับ ก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ไปชมบรรยากาศกันเลยครับ